ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะสุขุสุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ว่าอันสิพากันไปหาอัน ไปหลิ้นนำบ่าวบอยกับสาวสุปานีแล้วก็ผัวเพิ่นแล้วก็สาวหนิงเพิ่นก็ไปนำพี่น้อง กำลัง เดินทางพี่น้อง ทางก็ ทางด่วนคักคักพี่น้องเอ้ย ทางด่วน ทางด่วนลาวค่ะ <laughs> รถสาวหนิงก็คักๆพี่น้องมีเสียงดนตรีไปนำค่ะเสพไปพร้อม โอเคค่ะไปพบไปพ้อกันอยู่บ้านบ่าวบอยเนาะจ้ะเนาะว่าจะได้กะว่ามากันอยู่พุ่นเลย กำลังขึ้นแก้งครับแล้วพี่น้องฮอดโคราชแล้วค่ะ <laughs> ฮอดที่หมายปลายทางฮอดที่หมายปลายทางแล้วค่ะ ฮอดบ้านบ่าวบอยพี่น้อง
บ้านยังก็เอื้อนนะ
บ้านนาโมง
บ้านนาโมง
โอ้ยลูกสาวคนมีทองค่ะบ่ได้ฉีดยาคุมบ่อยนะ
แบบมาแล
นั่นเด้ผู้ชายก็นอนอยู่นั่นน่ะ
สบายดี อ่ะสบายดี
มันถึงไว้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละผู้ชาย
ผู้ชายบ่
นั่น
ผู้ชายนี่
ผู้ชาย
ปฏิกินลูกซะเด้อ
แหละค่ะผู้ชาย
เวียนอยู่ไหน
น่ะ
เอา
วันนี้เป็นผู้ชาย
โอ้ยอีจ้อยกับอีจ้อยกับเวียนอยากมาอีเมสิเวียนอยากกินโลกเศร้าเด้อ
เท่านี้พี่น้อง
นี่ไป
เสียงหัวเพิ่นน่ะนะ
กระซ่าซะก่อน
ไปบวชเถอะ
ขออนุญาตพี่น้องหัวดังๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จ้
สบาย
หน้าตา
า
ดีเจนาตาลี
บอกไว้เลยว่าหน้าตานู้น
ไปดิ
คน
สบายดี
น่ะตัดทรงได้กับ
งาม
มอดมาถึงนะคะที่หมายปลายทางค่ะมืดผ้ามืดฝนมาพอผ้าพ้นผมพรม
เขา
ผมต้นม่วงเหมือนเดิม
ลมค่ะ ต้นม่วงค่ะ เย็นเย็นพี่น้อง มาหลินมาหัวมากินชมลมวิว
กินลมชมวิว
<laughs> มากินลมชมวิวค่ะ
กินลมอมวิวไปเลย
เออไปเลาะเบิ่งควายบ่บ่อยบ่เคยเห็นควายค่ะพี่น้อง
เออเห็นควายละมั่งใส่
ค่ะ ไปเบิ่งก่อน
มีกล้วยใหญ่ก็ซ้ำสร้าง
มีควายเถิกอยู่บ่
นั่นเด้น่ะน้อยๆเด็กตัวน้อย
อ๋อวันน้อยจะกี้แล้วก็เธอจะง่าย
อ้าวควายคือกินเพือง อันนี้ บ่คือกินเพืองยามแลง อ้าผักตบกินกับแกงหน่อไม้เอ้ย นางบ่เคยเห็นควายค่ะ ควายแม่น้ำบ้านนอกบ้านนาครับพี่น้อง แต่ข้าวตะกี้นั่นนะโอ้ยไปเลี้ยงควายเป็นพี่น้องเอ้ย อันเวลาเฮาเมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้วเอาควายลงมาแม่น้ำน่ะก็นั่งลิ้นนำควายไปทีเลยพี่น้อง นั่งลิ้นแถวป่าแถวดงเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆได้ เห็นแล้วควายเถิกน่ะอยู่พี่ อันนี้ป่าผักอีตูบพี่น้องกินกับแกงหน่อไม้คือสิแซ่บ อืม ขึ้นฮอดแต่ข้าวดียังน้อยนะพี่น้องบ่เลี้ยงควาย ตามป่าตามดงสิพี่น้อง ม่วนค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ค่ะเพิ่นนอนปีนหัวลงค่ะ
เสียงบ่ปกติ
ค่ะ เป็นไรมาคะ
เป็นหวัด
เป็นหวัดก็ตั้งจังหวัดให้เนาะ
ตั้งจังหวัด
อืมเป็นอำเภอเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นอำเภอเอามาจากบ่แฮง
ทำอีกเหรอเนาะ
มาเบิ่งพวกเพิ่นกอกธนาคารค่ะ
กอกธนาคาร ว่าเป็นตาย่านแล้วเจ๊
ฮะ นางก็จะกอกค่ะ
จะว่าเป็นตาย่านเด้
กอกบทเรียนค่ะ
อะไรคะคุณแม่
ค่ะ เวียนลูกค่ะ
โอ้ยเห็นลูกเห็นลูกตาชงนี่ร้อนๆเลยจะมาเวียนอย่างนี้แบบนี้อ้าย
เห็นว่าส่งใหม่กัน
ค่ะ
อืม เอ้ยเอ้ยซอยน้อง
เวียนไปเวียนมา
อันนี้เหรอ
คัดแต่ยกชงหัด
นี่ก็กระโปงกระโปงเนาะอีเหี้ย
อีพ่ออีพ่อกลายเป็นอีเบ้
อันยกชงหัดพอ
ส่งหัดพอ
อืม โอเคค่ะ
อันนี้มันเป็นอย่าง
พี่น้องเอ้ยฮอดบ้านบ่บ่อยนาง
ช่องไว้นี่นะบ่
นาตาลีนี่ก็หมุนมัดพอ ใส่ยกทรงบ่ต้องหัดเอิกหัดหัดหัดกระโบกเอิกนะ
ไปทางไหนมาก่อนนะ
เขาคั่ว
ฮะ
เขาคั่ว
เข้าครัวเข้าเข้าค่าครัวเข้าแรง
ตำหมูหู เป็นอะไร เรียบร้อย
ตะกี้แตะกอนเคยได้ยินแต่ว่าบ้านเบาบอยเบาบอยนะพี่น้องมาฮอดมาถึงเลยเด้ เว้าสองเทื่อพี่น้องเขาอยากบัดคำว่ามันจบคลิปยังบ่จบคลิปนะคะ
ลงคำศัพท์ ลงกลับไปกลับมา มีสี่เถื่อ จักว่าอันเดียวคือกันกับของเอาเป
ซ่อนเสือช่องตัวละมุนมัด
เปเราบอกว่ามีสี่เถื่อ มาสองเถื่อ
นั่งเว้านั่งคุยกันพี่น้อง
คนสื่อรอดนะครับ พี่น้องป่ะฮะ
พี่น้อง เกี่ยวไปโง่มาก็มาหาอัน น้องน้ำคือเก่าเนาะจ้าเพราะว่ามาบ้านบ่าวบอย คนก็หลายๆพี่น้อง ก็จะมีสร้างมาเฮ็ดเฮือนหลายๆแล้วตอนนี้ก็ย่างมาฮอดน้องน้ำเพราะว่าเคย เคยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้องเนาะไป อ่าเห็นน้องน้ำนี่คิดพ้ออดีตที่เขายังน้อยพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายความม่วน
ยังน้อยกว่าเฮาอีกเนาะ
มันเป็นท่อน
มาโคพี่น้อง
หมดเลยพอจะ
มาเด้อมากินมะโคเด้อค่ะ
ร้องด้วย เราอันนี้ต้นคอ
โอ้เลี้ยงขาเกี่ยวเด้
เต้กิน
ตีนแตกเหิมเขาก็คือเทิงแตกอะ เอาเพลงเอาเพลงตีนแตกเหิม
ถ้าเพิ่นกำลังก้อยเจียว
ไผลองนะ
กระฟังกระฟัง
เอาลองกินปลาร้าลองลองลอง เอาลองมันโละอ่อนมันโละ
แม่ไอ้รับบ่ได้
ลงมาอยู่ในเปลแล้วแม่อยากลา
ลูกสะใภ้เป็นกินลำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดิน
เพิ่นร้องเพลงพี่น้อง
เพิ่นตัดสิน
สวดๆหน่อยค่ะ
บ่มีค่าพอ แห่งผิดแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเด้นอ หลายปานฮักขาดคอลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตหลายวัน
อุ้ยขนลุก
เอาสนิทก่อน
บ่ท่อนฮุกนั่นอีกท่อนหนึ่งนะ
ถอด
เมื่อได้โซ่เข้าข้าง
ที่ดนตรี ที่ดนตรีมันก็ขึ้นนะครับ
สาขาจ้างรายได้พอมี
โอ้ยอยากโยเด้
ได้ยืนอยู่บนเว
เดี๋ยวอันนี้ กินหมักม่วงให้เจ๊ก็ไปใส่
ที ลำใส่ดนตรีส่งเสียง
แจกไป
ขับขาน บ่าวกับพื้นเห็นคณะอื่นมันที่รถทาน ความรู้สึกยืนเป็นสถาน น้ำตาไหลผ่านหาดสอดหัวใจ
ม่วนค่ะ
สถานะหมอลำมันก็บ่สำนี
เออนี่แล้วมันตัวนี้แหละท่อน
ออกหน้าเวที ใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เหิมไปยืมเกิบผู้ใส่ ใต้หานคือมองอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปเยี่ยมส่งแฟน
เดี๋ยวมาให้แน
ว้
ใจเด้
่
า
สวดๆค่ะ
อ เมื่ออันเมื่อไรสดจังฟังอีกเต็มเต็มเพลง เกินไว้ยันบ่หัวเพลงยัง
โดย
แม่น
แม่นแท้พอสิมีอัดแผ่นเสียงแบบเนาะพอสิมีอันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะ
อัน
คือไปแต่บ่
อันแบบ
อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อัดแผ่นแล้วบ่ตอนนั้น
อัดแล้ว
อัดอยู่ไสน่ะ
ออกอันอัลบั้มหนึ่ง
ทางนี้อะ โอ้ มันทากระตุกน้ำอีหมอ
อัลบั้ม ตำมะหู
ไม่ใช่ออก
เดือนอะไรเนี่ย
โอ้แต่แต่อัดเพลง
แต่
หลายปีแล้ว
ผ้าขาวมาเลยค่ะ
หลายปี
ปีแต่ว่า
ที่ว่ากับมันบ่มีผู้
จะสองพัน
นั่นอยากกินตำสม
สนับสนุน
ห้าพูน
มะโค
สบายดีพี่น้อง
ลาวเฮาแบบว่ามันน้อยเนาะวงการ
จ้าสาวจอยงามๆพี่น้องกันมื้อนี้กระโบกตาเรา
แม่
ศิลปินเพลงเพลงนี่นะ
ไปช่วงแต่กระบอกตาแล้ว
เอากับเนาะ
งามที่ตาเรา
วงการเพลงมันน้อยมันยังน้อยอยู่
เขาเฮ็ดออกมาเป็นแผ่นเด้มีสิบเพลงอยู่ในแผ่น สุดที่หอยนั่นเด้เคยฟังบ่
อัลบั้ม
หมอลองทั้งสิบเพลงเลยแม่นบ่
สิบเพลงเลย
ป้า
สิบเพลงอัลบั้ม รอดสิบเพลงโลดมือนั่นนะ
แล้วก็ มีสิบเอ็ดเพลงแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่เขาเฮ็ดเป็นซิงเกิลเดียว
แต่ว่าคันเว้าเปรียบเทียบแล้วเนาะคันแม่นนางอยู่ไทยแล้วนางก็คือสิถูกดึงโตไปหลายวงเติบ
เป็นสิบเอ็ดเพลง
อืมแม่นแม่นแม่น
อยู่
เป็นการ
คำเพื่อสิดังก็เบิดเลย <laughs> ฮิว
คุณซอยกันนะ
โอ้ยแบบว่า
สาวจอยอันย่อยะออกมาสู่กินนะ
ย่อผ้าขาวอันมีตำหมักแตงตำหมักถั่ว
จ้อย ย่อมากกับบอกปากไอ้เน่ามึง
บ่ป่าให้มันว่าบ่แห้งป้าป้าไปกินข้าวกินน้ำ
บอก
นี่ค่ะ
เขา
มาหน่อยแม่มาพี่มึงนะ
มันสิกินอยู่หัน
เพื่อนเพื่อนไว้
บ้า
มันสิกินอยู่พุ่นอีจอยนะ
ซอจอยมาสู่กินค่ะ
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว
กินข้าวเด้อค่ะ
เมื่อเมื่อไล่โพสต์หันอันแบบว่า
ค่ะกินเลยค่ะแซ่บๆจ้ะ
ฟังเพลงได้นะ
มามาค่ะ
ก็ขอมา ให้พี่น้องเอฟ
ขอได้พี่น้อง
ซี ขอได้ ขอบางทีเราก็คือแบบว่า
เพลงกับบ่แพงดอกเพลงละ
มึงล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยจักโมงสิไล่นะเฮ้ย
จะไปกินน้ำผู้บ่าวพุ่นแหละ
จ้า
จักโมง
ให้แมงวันให้เจ้าให้เพิ่นแหน่
บางทีช่วยเพื่อเข้ามา
เออแม่แม่เนาะทางไกลเนาะแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเช้า
เพื่อเข้ามาหอกันเพื่อเตรียม เออ เราก็อยู่ไกลกันเติบเนาะ
เออแม่
ก็เพื่อมาหอกันที่คือประมาณนี้แหละ
เพลงละพี่น้อง ละยังบ่แล้วแต่แล้วแต่สิ
โดย
เพลงละก็แล้วแต่
เมตตาเนาะ
แม่
ระหว่างสิเม็ด
แล้วแต่สิเมตตาร้อยสองร้อยห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป
เออ แม่น
บ่ได้ระบุดอกว่าเออ
แต่แต่ค่าครูค่าคาย
ข่อยสิร้องเพลงเพลงนี้นะต้อง โอนให้ข่อยได้เท่านั้นเท่านี้บ่
โดยแม่
ถ้าใครอยากได้แบบให้บ่าวชายมาลอง
มาได้ไหมแมงวัน
เสียงเรา
เต็มที่แล้ว
เสียงเราดีเนาะ
แมงวันต้มแล้ว
อยากร้องอยู่ครับ
ไปเพิ่นแหน่เฮ้ย
เออสิอยู่หลังกล้องเด้อ
ไปเพิ่นแหน่
แมงวันก็
เอา เอา
เสียบ่
ปะทะกันเลย
นี่ผ้าขาวบ่าวบอยต้อนรับพี่น้องมาบ้านเพิ่น
เอาน้อยๆหนึ่ง
เฮ้ยจังน้อยหนึ่ง
อ้ายฮักเจ้า
แซ่บๆเด้อค่ะ
อีหลี
งานเด้
ลีลาวดี
ว่าบอยลองแล้วกัน
เจ้าฮักอ้ายบ่
ซูมเข้าไปเอ้ยนาตาลี
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนสันสูง
โอ้ๆ
เปรียบดังนกยูง
มันนกสา
<laughs> อย่าแซวไหม
เจ้าสาเรวตา
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
ใส่กินซะแล้วเนาะ มาแต่อันนี้นะ แม่นนะ
คันเว้าจังซัน
ไล่แมงวันแหน่เด้อ
เออ
ก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ด
เอ้า
ม่วนๆ
หยัง
ได้คู
ม่วน
เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
ท่อนเลย
แน่
หอมแก้มอ้ายได้บ่
กะอายคนเนาะไผสิกล้าปราณนั้น ปราณนั้น
เห็นเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอม ยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เขิน
สวดๆค่ะ
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะขออนุญาตเด้
อันอันน้อยหนึ่งอันน้อยหนึ่ง
อ
ยังวัดในคนนี้เด้อ
โดยสอบซ้อมไว้
สาวเวียงกับเอ่อ
ค่ะค่ะค่ะพี่น้องเอ้ยสุด
บ่าวเบียร์
บางที
ยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะชวดสวดค่
กัน
ต้องอ่านเนื้อลืมเนื้อ
ะ
อืมแม่นพอหอมปากหอมคอพี่น้อง
แต่ว่าทำนองน่ะได้อยู่
ทีมงานทำมีแต่หนังเคาะ
จ้า ถ้าว่าอยากเบิ่งก็ไว้
ครูบ่แม่น
พ้อกันไลฟ์สดเนาะพี่น้องอยู่
แบบ
ค่ะ
คุณพี่เพิ่นร้องเสียงดีหั้นนะเฮาแบบ
มื้อใดสิไลฟ์
ทำนองนะเฮานะทำนองนะเฮาได้อยู่
เฮาเขิน
เขา
ค่ะ
แต่ว่า
เห็นเพิ่นร้องผ่านคลิปแต่ละ
เนื้อร้องครับที่เฮาจำบ่ได้
อืม
เพลงนะเขาก็เอ้าเสียงเราดี
ผ่านผ่านคือเนื้อได้สุดยอด
ต้องกินตำบักหุ่งเผ็ดๆสิได้ร้องเสียงดี
เลยว่า
แม่นแบบต้องอ่านเนื้อบ่เป็นหยังดอก
เสียงว่าโทนคีย์เราพอดีเป๊ะร้องเพลง
เอา
แล้วลอง
ตกใจเดี๋ยวว่าไก่มากินเลย
ม่วน
เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิป
คืออยู่พู้นน่ะบ่
มื้อ
เออ
หน้าเด้อจ้า
หน้าโดยโดย
โย
ท่านผู้ชมจ้า
โดย
ตาลาหัก
สำบายดี
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อ ฝากถ้าเบิ่ง
โดย
กะสิมีในไวๆนี่แหละ
มากันเกินให้ฟังซะก่อน
โดย
แม่น
ผัก
แล้วก็เขาก็เตรียมเพลง
ฝากเอฟ ซี เจสายแดกเด้อ
โดยฝากในเด้อ
ถ้าเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวฝั่งลาวเดี๋ยวเราสิไลฟ์สด
โดยสำบายดีพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้า
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องสาวซูเปอร์นี่ Channel แล้วก็
คลิปนี้นะ
ซู
เจ็ดแปด
ต้องภาษาไทยบ่
เปอร์นี่
เก้า สิบ
โดย ซูเปอร์นี่ซีแก Official ช่องช่องเด้อจ้ะพี่น้องเด้อฝากฝากเอฟ
โอ้
ซี คุณพี่เด้อ
โอเคเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ
สองสอง ผ่านไปสองแล้ว
คลิปหน้าก็คือว่า
โอ
อาหาร
พ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้จบแค่นี้จะได้จะ
ยังบ่ทันได้เงินเนาะ
แต่ยังบ่ได้เงิน
ฝากไลก์ฝากแชร์ ฝากติดตามนะพี่น้องเนาะ
ผ่านมากะผ่าน
อืม
มันยังสะสมอยู่
เก็บผ้านี่ก็ดีใจแล้ว
สวัสดีค่ะ
ลูกชายข่อยก็ได้แล้วล่ะ พันกว่าคนเลยแต่ว่าคน
คิดฮอดอยู่
แฟนแล
ลอง้เสียง
วบ่ นอน้องรจนา
เสียงดี
อย่ามาปะ
เสียงดีเด้อบ่บ่อยนะ
อ้าว
บานน้องนั้นมีสา
ยาย
มีแล้วล่ะ
มีแล้วอ้ายก็บ่ว่า
บ่ได้ได้เด้
ป่ามาอ้ายก็สิเอา
เลิศ ๆ ค่ะ
ว้าวจังสีดูถูกสันดีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้เฮ
เออ
งอป้าว่าใบ
อาจี้ใส่ผัว
ก็ใจเดียวน
ขอทางเลยเนาะ
อาจี้ใส่ผัวบาดนี้
ะ ความจริง
อ้ายกะทั้งรอหอมสด
เกินเกิน
พอ
ลาเลยพี่น้องลาบ๊าย
เอาไว้เอาไว้
เออ
บาย
เอา
ไว้มือนะฮะ
พักแล้วพักแล้ว
เอาน้อยๆเอาน้อยๆ